ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินอาหารเกาหลีกันค่ะ ซึ่งอาหารเกาหลีร้านนี้นะคะ เราไปเจอใน GrabFood มาค่ะ มันชื่อว่าร้าน Lum Lum นะคะ อยู่ที่เชียงใหม่เนาะ วันนี้นะคะ เราสั่งจาจังเมียน คิมบับหมูย่างกับต็อกบกกี้มากินกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า เพราะกินคนเดียวนะคะ ไป ไป กิน แบบ ไทยๆ นี่นะคะ ก็คือต็อกบกกี้ค่ะ ต็อกบกกี้ที่รอมานานมากแล้ว ที่ร้านเขามีให้เลือกด้วยนะคะว่า จะเอาแบบเผ็ดน้อย เผ็ดกลางหรือว่าเผ็ดมาก แล้วก็มีแบบไม่เผ็ดเลยให้เด็กด้วย แต่นี่เลือกมาเป็นเผ็ดกลาง ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเผ็ดมาก อันนี้ก็คือคิมปับ หมูย่าง ข้างในมันจะมีหมูย่างอย่างนี้ เห็นยัง อืม ข้างในเหมือนจะมี ไม่ใช่เหมือนอะแต่มี เรียกว่าอะไรอะ หัวไชเท้าดองเหรอ มันจะมีหัวไชเท้าดอง แล้วก็มี อันนี้คืออะไร หัวหอม จะมีหัวไชเท้าดอง หัวหอมผักกาด แล้วก็หมูย่าง ข้างใน อืม
ทำไมรู้สึกเผ็ดๆตรงลิ้น ไม่รู้
มันมีอะไรมากกว่านั้นหรอ หืม กระเทียมแน่ๆ กระเทียมแน่ๆ มันต้องเป็นกระเทียมแน่ๆ กระเทียมจริงด้วย ใช่ละ กระเทียม เผ็ด
แต่ก็ให้อีกรสชาติหนึ่ง
เผ็ดกระเทียม ใครไม่ชอบกระเทียมก็เอากระเทียมออกได้ เหมือนกระเทียมช่วยตัดเลี่ยนเนี่ยไม่รู้ เราจะมากินอีกอันหนึ่ง นั่นก็คือ จาจังเมียน ที่เรียกสั้นๆว่าหมี่ดำ เราไม่ได้เอาถ้วยมาใส่ เพราะเขามีถ้วยให้อยู่แล้ว จาจังเมียนอะ เคยไปกินรอบนึงที่เกาหลี แต่ก็จำไม่ได้แล้วว่ารสชาติเป็นยังไง คนไม่ได้ เรายังมีซอสเหลือนะคะ ซึ่งเราจะเทไปตอนนี้แหละ
ได้ละ เดี๋ยวถ่ายให้ดู
กิน อืม ไม่เผ็ด อืม ขยับกล้องแป๊บนึง อืม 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 ร้านเนี้ย กีตาร์เคยสั่งมากิน เมื่อวานของเมื่อวาน เมื่อวันก่อน แต่ว่าคราวที่แล้วอ่ะ สั่งมาแค่จาจังเมียน เท่าที่รู้มา เหมือนเกี๊ยวของเกาหลีอ่ะ เขาจะเป็นไส้แบบ เป็นเกี๊ยวไส้ผัก แต่อร่อย พอกินเกี๊ยวไปอ่ะ แล้วมากินจาจังเมียนรู้สึก จาจังเมียนก็จะจืดๆนิดนึง กินจาจังเมียนให้ได้เยอะๆก่อน แล้วค่อยกินเกี๊ยว จริงๆแล้วอะ อาหารอะมาถึงนานละ แต่ว่า พี่ได้ยังแต่งหน้าไม่เสร็จ พอแต่งหน้าเสร็จ เส้นมันก็อืดหมดแล้วอะ อืมอร่อย ขอลองชิมน้ำซุปบ้าง น้ำซุปสาหร่าย ที่เย็นหมดแล้วเพราะรอนาน <laughs> อืมก็ดี อิ่มแล้วนะคะ รู้สึกแบบ เหมือนซุปอะเป็นน้ำล้างปาก อืม มันจะมากินคิมบับแบบ แบบ แบบที่ เราเอา กระเทียมออก เพราะมันเผ็ดอะ อืม เคี้ยวยากมาก อิ่มแล้วอะ ก่อนที่เราจะไปกินชิ้นสุดท้ายกันนะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ ก็ บ๊ายบายค่ะ ติ๊ง